สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvy เรากลับมาพบกันอย่างนี้เช่นเคยนะคะ ก็อยู่กันในช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองค่ะโดยที่วันนี้นะคะเราจะมา Reaction ภาคต่อนะคะของเรื่อง Ydestiny นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนั่นก็คือคู่ของเติร์ดกับเป๋า
เอา
นั่นเองนะคะ วันนี้มา Reaction episode ที่ แปด แล้วนะคะ episode ที่ เจ็ด เราทำการ Reaction ไปแล้วก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะคลิปเราลงไปเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็รอดูคลิป อี พี แปด กันต่อได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะ ช่อง B'fly lifestyle willvy เลยค่ะ เราไม่พูดเยอะแล้วนะคะ เราไปดู Reaction นะคะ Ydestiny สำหรับคนที่เกิดวันวันพฤหัส episode ที่ แปด ได้เลยจ้า
อันหน้าจอนี่อยู่
มึงคอยดูนะ
อะไรแล้ว
วันเนี้ยกูจะแม่นยิ่งกว่าวันไหนๆเลย ชอบชอบ
เออ
ชอบชอบ
เหมือนไว้เติร์ดมึงมีอะไรเด็ดหรอ ฮะ
เลี้ยงผีไว้
อ่า
เหมือนเกงนี้แบบเฟี้ยวๆแบบดูเหมือนไม่เชื่อ
แก๊งเด็กติดยา ดูหน้าตาแต่ละคน
ตอนนี้เนี่ยเคยมาแล้วรอบหนึ่งนี่ที่มันลบหลู่อ่ะอี คนนั้นน่ะที่บอกว่าเรื่องแฟนนี่ไง
ถ้าเจ้าพ่อแน่จริง
อ๋อ
เจ้าพ่อก็บอกมาดิ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะ
ว่าเมื่อคืนผมไปทำอะไรมา ไปเล่นยามา มึงจะให้กูพูดจริงๆนะเหรอ
ไม่แต่หน้าตาเนี่ย
แต่มึงหน้ามึงเหมือนเหมือนน่าจะโดนจับได้อ่ะ
เออหน้าตาอย่างนี้ใครๆก็รู้นะ
มึงไปเล่นยามาไง
น่ารักอะ
เอาเลย
เป๊ะเวอร์เพราะว่าเป่าบอก
ถ้าไม่มีเป่าก็ตายเนี่ย
เอ อ
พ่อคะ คือน้องหนูหนีออกจากบ้านนะคะ มันจะกลับมาไหมคะ
น้องชายเขากลับมาแล้ว
อ๋อใช่
ตอนนี้อยู่หน้าบ้าน
วิ
น้องชายมึงกลับมาแล้ว ตอนนี้อยู่หน้าบ้าน
เป๊ะเวอร์
ฮัลโหลแม่ ว่าไง
ฮะ
ฮะ น้องกลับมาแล้วเนี่ยนะ อยู่หน้าบ้าน โอเค โอเคแม่
ขนลุกขนลุกมันเริ่มแบบมันเริ่มแม่นขึ้นแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ไม่หนูจะตายเลย นี่ค่ะ หนูทำบุญ
มามามา มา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  ได้ครับเลยมามา
อืม
เป่าบอกว่าแบบรู้สึกดีที่ได้ช่วยอ่ะ
แต่เป่ารู้รู้ไหมว่าผิดอะไรอย่างเงี้ยเป่ารู้ไหม
มาเร็วมาเร็วเข้ามาเร็ว
ว่ามันมันก็เป็นการช่วยเหลือคนไง
เออ
แบบรู้กันล่วงหน้า แล้วเป่าไปรับน้ำมนต์กับเขาด้วยนะเมื่อกี้
กูมีตัวช่วยไง ตัวช่วยอะไรบอกหน่อย
เลี้ยงผี
เออกูเลี้ยงผีอ่ะ
อื
น่ารักแล้ว
ม อยากกินน้ำอารมณ์อ่ะ คือยังไม่เคยมีใครทำบุญให้เราเลย
อุ้ยน้ำอารมณ์
น้ำอัดลมเหรอ งั้นแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ
สี
อืม
แกล้งแกล้งแกล้ง
ฝันแล้วอุ้ยฝันดีได้เลยอ่ะ
ฝัน
หล่อเลยนะชุดเนี้ย
ขาวบาก
อ๋อชุดนอน
ไอ้เติร์ดไอ้จอมลวงโลกวันนี้พวกกูจะมาเอาคืน
เอ้า
ลวงโลกอะไร
มึงจะไปไหน
วิ
อุ้ยเป่ามาช่วย
อ๋อก็ ฝันร้ายจะกลายเป็นดี
อ๋อเป็นคนไม่ดีอ๋อ
ฝันร้ายจะกลายเป็นดีถ้ามีเขาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
อะไร
อุ้ยจับได้ด้วย
ขอบคุณมากนะเป๋า
ใน
ในฝันมันจับได้ไง
ก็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 
เฮ้ยชอบแบบที่เขาเล่าเรื่องให้แบบเหมือนเติร์ดไปอยู่ในโลกของเป่าได้อะใน
แล้วนี่
อืม
ตอนความฝันอะ
ความจริงหรือว่าความฝันนะ
เป๋าเข้าไปอยู่ในโลกของเติร์ดหรอในฝันความฝันของเติร์ดเออไม่รู้
เออเออเออ
นี่คือความฝัน
ว่าใครอยู่ความฝันใคร
เป่าไปอยู่ในโลกของเติร์ดนะแล้วกระดุมเนี่ยเสื้อไม่มีกระดุมเหรอหรือไง
ของนาย เราไม่เห็นนายฝัน
เออผีกันดึงบอก เฮ้ย
อ้าย
ฝันดีมากเลยอ่ะ
เออ
คนเราน่ะมันจะมีมารความฝันอยู่
อื
หน้าที่ของมารความฝันนะมันทำให้เราฝันร้าย
ม อื
และเราก็ไม่อยากให้เติร์ดฝันร้าย
ม โอ้
เลยลองเข้าไปในความ
อืม
หึ
โอเควันนี้คือตอนจบ
หน้าตาสดใสขึ้นเลยเนี่ย
อืมใช่วันนี้คือ อี พี จบ
แต่นี่แอบไปทำผมมาตอนไหนอ่ะ
อุ้ยหล่อเลยอ่ะ
ไม่ไม่แต่ดูสังเกต
แต่คุยแต่คุยคนเดียวไง
คือ
สังเกตหน้าข้างหลังดิ
เราเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อะ
อืม
เป่าลูกนี้หล่อนะ
หล่อมาก
ไม่ใส่แอมหมวก
ไม่ใส่หมวกอ่ะแล้วเซิร์ฟผมอ่ะ
ยังไง ถ้า
เราดูเสื้อ
มีอะไรให้เราช่วยก็บอกเรา
ดูดูเป็นทีมผัวแล้วอ่ะ
แหวกซะขนาดนั้น
คือไม่รู้ว่าใครใครทีมโพไหนอ่ะ
เออ
อืมเอ้ยแต่ก็
คนเริ่มตกใจกันหมดละ
เออไม่มีอะไรหรอกมึงถ้าอย่างนั้นแปลงเป็นอะไรได้บ้างอะ ที่บอกว่าง่ายๆอ่ะ ไอ้เติร์ดมึงคุยคนเดียวอยู่นะ มึงรู้ตัวปะเนี่ย
เออใช่
เขาก็ลืมตัวเนาะ
อืม
เพื่อนรู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนคงไม่คิดว่า
เปล่า
อืมดูมีความสุขแต่คนอื่นเขามองไม่เห็นอ่ะ เหมือนเหมือนความรักที่มันมีอยู่แต่มันไม่มีอยู่จริง
ไปเที่ยวกัน
ไอ้
อ่ะแล้วก็ไม่ฝันแล้วเนี่ยดูดิเขาจะได้ไปอยู่ในโลกของของเป๋า
เศร้า เนี่ยมาแล้ว อยู่ในโลกนี้แล้ว
เราปกป้องนายได้
แพ้เขาพูดเนี้ย เราปกป้องนายได้อะตัวตัวเล็กไปเลยรู้เป็นตัวเท่ามดเลย
เป๋า เราอยากอยู่กับเป๋าที่นี่ตลอดไปได้ไหมอ่ะ
อืม
โอ้
นี่มันในฝันนะ
มันต้องตื่นดิ
เราไม่อยากตื่นเลย
เดี๋ยวเป็นเจ้าชายนิทรานะ
ไม่ได้นะ
ไม่บอก
มึงเหมือนไม่อะจริงอะ
เราสัญญา
เอออย่างเงี้ย
ถ้าเราจะ
งงอ่ะงงมัน body language มันขัดกับคำพูดอ่ะใส่หัวก็
จะบอกแก
งั้น
สัญญา งงปะ
เราขอมัดจำเป๋าก่อน
อาจจะ พยักหน้าแต่แบบว่า
เรากลัวเป๋า
มาจำมาจ
มันไป
สัญญา
ำ มาจำ
จู
เติร์ด
เอ้ย
นายทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้านายจูบเราอ่ะอายุนายจะสั้นลง
อ้าว
เราสัญญาถ้าเราจะไปอ่ะเราจะบอกนาย
เหมือนเป่าชอบแล้วเป่าแล้วดูอมยิ้มแต่มันแต่มันไม่ใช่อ่ะ
เราไม่รู้อ่ะ เราไม่สนด้วย เพราะเราอยากอยู่กับเป๋าอ่ะ
เธออายุสั้นไปสิบปีก็ยอมอ่ะ โอ้โห โอ้ my god โอเคค่ะ
อืม
จบ episode นี้แล้วนะคะทุกคน
คนมองเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube กันค่ะ พบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube กันค่ะ กับยาสีฟันฮาวอนค่ะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เป็นออร์แกนิกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่วยลดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคงความหอมยาวนานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง เพราะว่าเป็น long lasting protection นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมสมุนไพรถึง เก้า ชนิดเลย ที่ช่วยในเรื่องคนที่มีปัญหา มีกลิ่นปาก ลมหายใจหอมไม่สดชื่นนะคะ มีคราบหินปูนเยอะๆนะคะ แล้วก็ฟันเหลืองหรือคนที่ดื่มชากาแฟมาเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็ยังไม่อยากเลิกดื่มตัวนี้นะคะ สามารถช่วยได้และทำให้ฟันของเรานะคะเริ่มขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แปดสิบกรัม ราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาท ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อกับวีได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูคลิป Reaction กันต่อได้เลยจ้า
เอาจากไหนอ่ะ
ทำมาตอนไหนอะ
โห นี่เป่าทำอะไรห้องแล้วเนี่ยทำไมมันดูสะอาดขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยทำสะอาดห้อง แล้วไปซื้อมาได้ยังไงวะ
เออ
เรากับปาท่องโกมาไงอ่ะ
ไปทำบุญมาให้มั้ง
ก็พอดีเราไปกระซิบบอกกับคนที่เตือนดูดวงให้น่ะว่าเจ้าพ่ออยากกินเลยให้ซื้อขึ้นมาให้หน่อย
โอ้โห
หรอ อืม เดี๋ยวนี้เป็นผีเจ้าเล่ห์นะเนี่ย เพื่อนคณะเดียวกัน เจอหน้ากันก็ต้องมองกันทักกันเป็นธรรมดาปะ
แต่คิดในแง่ดีแล้วอ่ะ
หรือไม่แน่นะ วันนี้เขาอาจจะเห็นเป๋าว่าแต่งตัวหล่อก็ได้
โห มีอะไรให้เราช่วยไหม
เฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไว้อย่าพูด
เราขออยู่คนเดียวก่อนนะ
ถ้าเป็นอะไรอ่ะบอกเราได้นะ เราช่วยเตือนได้ทุกอย่างเลย
แต่มันไม่ควรไปโกรธเขาไงอย่าพึ่งใจเย็นๆเดี๋ยวก็หายไปอีก
ต้อง อยากอยู่คนเดียว
อืม
บอกเราได้นะถ้าเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ย แน่ใจ บอกว่าอยากอยู่คนเดียวเข้าใจปะจะมาพูดมากทำไมอ่ะ จะไปไหนก็ไปปะ
นั่น
อืมไปไล่เขาอีกเดี๋ยวเขาหายไปแล้วจะรู้สึก
ไอ้เติร์ด
เราลั่นไปโดยที่เรา
ก็เขาบอกว่าเขาโดนรถชนตาย
เออ
โหหลายวันต่อมาคือไม่มาเลยอ่ะ
เป๋าเป๋า
ไม่รู้
เป๋า
จะไม่ไล่เราอยู่แล้วใช่ไหมเติร์ด
อยู่
อืม
เป๋า
เอ้าทำไมกอดได้อ๋อไปหลับเหรอ
เออฝันเริ่มฝันเลยไปนอน
อืม
เราขอโทษเราขอโทษที่พูดไม่ดีใส่เป๋า เป๋าอย่าทิ้งเราไปไหนเลยนะ เป๋าหายไปไหนมา แล้วทำไม เราถึงจับตัวเป๋าได้แล้ววะ
อืม
ไม่ใช่แค่เติร์ดนะที่จับเราได้อะเราก็จับเติร์ดได้เหมือนกัน
แสดงว่าใกล้เวลาแล้วอะ
ไม่อาจจะไม่ได้อยู่ในฝันแล้วแน่เลยป่ะเนี่ย
เราขอโทษ
ก็ใช่ไง
เออ
ที่
ก็
ไม่ได้
ไม่ได้บอก
มันมาที่
อยู่ในฝัน
เติร์ด
จริงว่ามันมาที่จริง
เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งเติร์ดไปไหน พอดีเราไปรับบุญใหญ่มาน่ะ
อืม
เติร์ดเลยจับต้องเราได้
ใกล้แล้วแหละใกล้จะต้องไปแล้วแหละ
เพราะว่าเขาไปรับบุญใหญ่มาแล้วอ่ะบุญใหญ่มันก็ต้องแบบว่า
อืมจะไปเกิดแล้วอ่ะ
เออสำคัญแล้วอ่ะ
เรามาครั้งเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อ่ะ
เห็นไหม
ไม่บอกเขาล่วงหน้าด้วยจริงๆอ่ะ
มันใกล้ถึงเวลาของเราแล้ว
ไปแล้ว
<laughs>
ทุกคนมาสุดท้ายแล้ว อี พี แปดมาสุดท้าย
มานั่งตรง
นั่งสมาธิ
ตรงสระน้ำ
อยากเจอ
อย่าบอกนะว่าเออใช่แหละเพราะว่าเติร์ดอะเข้าใจว่า
สื่อสื่อวิญญาณ ได้ผีเดินนี่
เออแต่แต่แต่ความจริงเปล่าไม่ได้จมน้ำนะทุกคนเขายังบอกเลยว่าเขาโดนรถชน
อืม อืม
โยม ไม่เจอนี่ก็ทุกข์
เจอกระทุก
เจอแล้วพัดภาค
กระทุก
ก็ทุกข์
อืม
งั้นเดี๋ยวเจอ
ถ้าเกิด เจอเราต้องพัดผ้ากันแบบเนี้ย
ไม่เจอดีกว่า
ผมขอเลือกไม่เจอดีกว่าครับหลวงพ่อ
เห็นไหม
ไม่ได้มันเป็นวิบากกรรม คนเรามันต้องพบแล้วก็ต้องจาก
ตอนนี้ผมคิดถึงเขามากๆเลยครับ
อะไรครับ
เข้าใจไหมโยม
โยมกับเขานะ
เป็นเนื้อคู่กัน
เป็นคู่กัน ยังไงก็
ไม่แขวกันหรอก
มีเหตุให้ต้องเจอกัน
อีกครั้ง
ที่หลวงพ่อเคยบอกว่า
ไม่นานเกินรอ
ผมจะต้องช่วยเหลือเขาอะ
เข้าใจไหมโยมหรือคุณใส่ชุดบาร์เหมือนเลย
ไม่ทันได้ช่วยอะไรเขาเลยอะ
คือใส่ชุดบาร์คือใช่เลยเนี่ยเหมือนคุณนุ่งจีวรเหมือนเลย
แต่เขาก็จากไปซะก่อน
ขอหลับข้างหนึ่ง
ดำเนิน
คู่ขนานกัน
ขนานควบคู่กันไปพร้อมๆกัน
เหมือนเขียนบท
ทั้งอดีต
เออเป็นคนเขียนบทแล้วแหละ
และอนาคต
ปัจจุปัจจุบันและอนาคต
บางทีโยมคนนั้นเนี่ยอาจจะมาจาก
แต่โยมอยู่ปัจจุบัน
เออ
อีกภพหนึ่งในอนาคต
คต
เพื่อมาบอกกับคนที่ทำบุญร่วมกันในอดีต
จะได้ไป
อืม
เพื่อให้เขาช่วยให้อนาคตของเขา
เจอกัน
เป็นไปถูกต้องตามเวลา
อื มจะได้ไปเจอกันไง
เพราะ เขายังไม่ถึงเวลาที่จะจากไป
เห็นไหม
อืม
เป๋า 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 เป๋า
ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่คนที่นายตามหาหรอก เรามาขอบใจนายที่นายทำบุญให้เราวันนี้ตรงสระว่ายน้ำที่พบศพเรา
อืม
อ้าว ตรงนั้นไม่ใช่ศพเปาหรอ
เราถูกทิ้งอยู่ตรงนั้นมาสักพักแล้วอ่ะจะมีคนมาเจอ ตอนนี้ญาติเรากำลังมารับเราเพื่อมาพาเรากลับบ้าน
อืม
ส่วนคนที่นายกำลังตามหานายจะได้พบเขาในหนึ่งวัน
ที่เดิม
ไประวัง
เป๋า
อ้ายไม่เจอกันแล้ว ใส่แว่น
จำเขาได้ปะเนี่ยหรือว่าจำไม่เดี๋ยวแกล้งจำไม่ได้หรือจำไม่ได้
จำได้แน่มั้ง
เป๋า
เฮ้ยก่อนเขา
นี่ช่วยนี่ช่วยเขาไม่โดนรถชนไปหรือว่าอะไร
ไอคนนี้งงเลยนะ
นายเราหายใจไม่ออก
เราหายใจไม่ออกมันไม่ได้ชื่อเป๋า
ขอโทษ ไหนว่าจะไม่ลืมมันไง
ก็รู้จักกันใหม่ก็ได้
ไหนว่า
ก็รู้จักเขาในเป๋าแต่ไม่รู้จักเป้ไง
ถ้ากลับมาจะจำกันได้ไง
เราจำได้ว่านายชื่อเติร์ด
เฮ้ย
อืมจำชื่อได้ก็ดีแล้ว
ใช่
เหมือนคำเขามันคุ้นหูเลยแบบเหมือนจำได้คำนั้น
อืม
จำอะไรได้อีกไหม
กันก็ดีแล้ว
แค่นี้ก็ดีมากแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ก็คนมัน
ดีใจแทนอยากรู้จะทำเช่นไร พาครูมาทำบุญ
กี่
เดี๋ยวงานแต่งก็ให้หลวงพ่อมา
อายุวันโนสุขัง
happy แล้วหลวงพ่อดีใจ
หรือว่าน่าจะทักก็แหละหรือเขาทักเลย
หลวงพ่อดีใจนี่ไง
ได้พบกันสักที
อ่ะ
นี่ไง
ทุกสิ่งล้วนมีวาระและเวลา
ขอจีบเป้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องจีบกันเป็นแฟนกันเลยจบจบ มาถือเวลาจีบจะจบแล้วเนี่ย เป็นแฟนเลย
เอ้ยต้องขึ้นอยู่ที่เป้แล้วเนี่ย
ไม่
นะ
ต้องจีบแล้ว ถึงขั้นนี้แล้วเคยจูบกันไปแล้วด้วย อ้าว
ใส่หัวอาจจะใช่ก็ได้
เออ
เราไม่อยากเป็นแค่คนโดนจีบอะ
อ้าว
เราอยากเป็นแฟนเลย
นั่นไงเลิก
อืม
บางทีก็จะตีหมา
งั้น
เป็นแฟนกันเลย
เป็นแฟนกันแล้วนะ
เย้ แล้วเขาก็ใส่สีฟ้าเนาะ
อ่าก็
เกิดเป็นสุขแน่เลย
พอเป็นคนแล้วขี้แกล้งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
อุ้ยแอบตกโอ้ยเคยมาวัดนี้มาหนึ่งปีที่แล้วด้วยกันเหมือนแบบ
เป้ลงแบบว่า
เออภาพเฉยๆแต่นี่ลงคู่
ภาพเฉย
เอ้ยชนแก้ว
อุ้ยจบแล้วแค่นี้เองเหรอ
เปลี่ยน
โอเคค่ะจบแล้วค่ะคุณผู้ชม อี พี หน้าเป็นของแกงพุดเราดูของแกงพุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็น อี พี แรกเลยที่เราดูเรามาทำการรีเอ่ย recap กอยใจกันนะคะก็คือ episode นี้นะคะมันเปิดมาตรงที่เหมือนครั้งที่แล้วมันทำอะไรกันนะ
กำลังจะดูดวงเลยแต่จะตัดจบก่อนเลย
เออเออแล้วเหมือนเพื่อนมาดูเปิดฉากมาเป็นแบบกลุ่มแก๊งที่ไม่ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อมาดูแต่น้องมันถามก่อนว่า
อ๋ออ๋อ
น้องมันถามอะไรนั่นมันก็บอกน้องมันว่าตอนนี้กูแบบดูแม่นขึ้นอะไรอย่างงี้แล้วก็มาดูแม่นจริงๆเพราะว่าหลังจากดูจบทักคนนู้นคนนี้พวกแก๊งที่แบบเป็นคนติดที่คนแรกที่ทักโอที่ไปเล่นยามาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนประมาณว่าทักทุกคนอื่นถูกไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วสำหรับน้องมันก็เลยถามว่าทำไมแบบแม่นจังวันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยบอกอ๋อกูเลี้ยงผี
อืม อืม เออ อย่างเห
นั่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องมันก็แบบกลัวหลังจากนั้นก็เป็นฉากที่เขาอยู่ด้วยกันไปโรงเรียนแล้วคนรอบข้างก็เริ่มแบบมองเติร์ด
มอง
แบบไม่ดีอ่ะเหมือนเติร์ดพูดคนเดียวอ่ะเพราะว่าเติร์ดคนเดียวที่เห็นเป๋าแต่คนอื่นมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็น
เพราะ มีคนเดียว
เป็นทำให้แบบเติร์ดมองไม่ดีแล้วเติร์ดก็เผลอตวาด
อืม
อันนี้เล่าแบบคร่าวๆนะคะทุกคน
เรารู้สึกโมโห
เผลอตวาดแล้วโมโหไปแล้วเป๋าก็หายไปพอเป๋าหายไปประมาณหลายวันเป๋าไปรับบุญใหญ่แล้วก็กลับมาหาเติร์ดแล้วก็เลยแบบบอกเติร์ดว่าเหมือนต้องไปแล้วถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเขาบอกอะไรไม่ได้เยอะแล้วเขาบอกว่าสักวันเราต้องได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแบบ ก็ไป เหมือนหายไป
อืมอืม
แล้วปุ๊บก็เหมือน พระก็ท่านมาบายกันอีกแล้วเออเพราะคนเดิมที่ทักว่าเดี๋ยวจากลาจะกลับไปดีอะไรอย่างเงี้ยพบเจอกันก็ต้องจากกันแต่สักวันก็ต้องได้เจอกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้กลับมาเจอกันจริงๆในวันที่วันที่เออเหมือนเหมือนเหมือนเป้กำลังจะถูกรถชนแล้วเหมือนเติร์ดไปช่วยจึงทำให้แบบเป้ไม่โดนรถชนอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าเขาไม่ได้ชื่อเป๋าเขาชื่อเป้อะไรเงี้ยเพราะว่าเป๋าเป็นชื่อที่เติร์ดตั้งให้อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ได้มาคบกัน
อืม อ่าแล้ว เติร์ดไปช่วย
happy ending อันนี้เล่าแบบคร่าวมากๆค่ะทุกคนไปดูเต็มได้ใน AISPLAY นะคะตอนนี้ก็คือมันมีคลิปเต็มหมดแล้วไปดูกันได้เลยเพราะว่ามัน on air จบไปที่เรียบร้อยแล้วเรากำลังทำทำไล่ตามไม่ทันอยู่นะคะไม่ทันแล้วแบบมัน on air จบไปแล้วแต่ว่าเรารีบทำให้ให้ทันเนาะก็ recap ประมาณนี้อ่ะเลือก best scene เลือกได้ไหมเลือกได้ยัง
ได้ก็
อ่ะ
ชอบฉากที่เวลาเขาอยู่ด้วยกัน
อ่า
ทุกฉากแหละที่แบบเวลาเขาอยู่ด้วยกันคือรู้สึกว่าเหมือนในความคิดของเติร์ดอะแบบพอได้อยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขจนเราแบบว่าไม่ได้คิดว่าแบบเออเขาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนอะเออใช่ใช่เนี่ยแบบเหมือนเวลาเขาอยู่อยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขอะไรเงี้ยจนแบบว่าไม่ได้สนใจคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืม อืม ไม่ใช่คนไม่มีคนอื่นไม่เห็น อืม อืม
แบบ
โลกนี้มีกันอยู่สองคน
เอออะไรอย่างเงี้ยเออก็ชอบน่ารักเลย
ชอบจากนั้นส่วนตัวชอบวิธีการเล่าของเขาที่เขาแบบคนกับผีจะคู่กันยังไงแต่เขาเล่าโดยที่เอา เอาเติร์ดอะเอ้ยเอาเป่าไปอยู่ในความฝันของเติร์ดแล้วให้เขาไปใช้ชีวิตคู่กันในฝันอะซึ่งมันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบเอยเอยดูดีอะมันทำให้เห็นว่ามันแบบมันในชีวิตจริงอะมันจะทำให้ เติร์ดดูเป็นคนประหลาดแต่พอไปอยู่ในฝันอะมันทำให้เขาแบบมันดูมีความสุขมากจนแบบอยู่ดีเติร์ดก็บอกว่าไม่อยากจะตื่นจากฝันเลยอยากอยู่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแม้แต่การแบบจูบกับจูบกับเป่าแล้วจะทำให้ตัวเองอายุสั้นก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันคือความสุขมากๆนะตอนนั้นแล้วอะไรก็เลยชอบวิธีการเล่าเรื่องแล้วชอบเวลาแบบเล่าที่ให้เล่าแบบเรื่องเป่าไปอยู่ในความฝันของเติร์ดอะไรเงี้ยคือชอบตรงฉากแบบนั้นอะไรเงี้ยฉากตรงนั้นแหละที่เขาแบบเล่าเรื่องมาก็คือชอบชอบเลย
อืม
ชอบตรงฉากจูบแหละ
<laughs> ใช่
คือแบบอยู่ดีก็แบบจูบจูบจูบเลยก็แบบจูบอีกไม่กลัวเหรอไม่กลัวก็จูบอีกเลยเออน่ารักอะไรอย่างนี้โอเคค่ะสำหรับเพื่อนนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ทันตั้งตัวเออ โอเคถ้าไม่กลัวก็เอาเลยอย่างเงี้ย
subscribe ให้วีด้วยนะคะช่อง B'fly lifestyle willvy ด้วยค่ะอยากให้ถึงพัน sub ไวๆนะคะรับรองว่าถ้าถึงพัน sub แล้วเดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนที่ subscribe ร่วมสนุกแน่นอนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะกับช่วง willvyywhy Reaction นะคะสำหรับก่อนก่อนจะไปนะคะขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์ดีๆเช่นเดิมนะคะกับยาสีฟันแฮวอนนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาตินะคะเป็นออร์แกนิกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะถ้าเปิดกลืนลงไปเพราะว่าเป็น food grade นะคะที่สำคัญนะคะช่วยยับยั้งแบคทีเรียถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคงความหอมยาวนานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงอีกด้วยคนที่มาหากินปากมีลมหายใจหอมไม่สดชื่นนะคะแล้วก็แบบมีคราบหินปูนเยอะๆคนที่เคยดื่มชากาแฟมาเป็นเวลานานและยังไม่อยากหยุดที่จะดื่มชากาแฟแต่ก็อยากฟันขาวด้วยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะคะกับยาสีฟันแฮวอนแปดสิบกรัมราคาสามร้อยยี่สิบเก้าบาทยังไงฝากไว้ที่อ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าทุกท่านด้วยสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งซื้อกับวีได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยววีทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะคะ Lifestyle Willvy Shop ไว้ที่ description box description box ใต้คลิปนะคะไปกดลิงก์สั่งกันได้นะคะโอเคค่ะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ episode หน้านะคะเราจะ part นะคะคือคือที่จริงมันต้องเป็นพุธแก่งแต่เราทำไปเรียบร้อยแล้วเราก็ไปย้อนดูพุธแก่งก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เราจะ part ไปสู่ part คนของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ
วันเสาร์
ก็เดี๋ยวไปรอติดตามดูกันนะคะค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ